สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่โฟร์เกมเมอร์อีกครั้งนึงนะครับ มาอยู่กับเกม Minecraft เหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาทำทางน้ำกันครับเหมือนคราวที่แล้วนี่ขุดน้ำไป ขุดไปเรื่อยขุดไปเรื่อย โอ้โหเอาละครับขุดไปครับ ต้องมีแสงสว่างในใจคนเสมอครับเพราะฉะนั้นสู้ไม่ถอยครับ ต้องสู้ไป อ๋ออ๋อโอ้ยร่วงร่วงร่วง ร่วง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 โอ้ ไม่แล้วฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันจะมีแสงสุดท้ายในใจเสมอ ขึ้นไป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 เอ้ยอ้าวเฮ้ย เอ้ยแสงสุดท้ายแสงสุดท้าย แสงสุดท้ายแสงสุดท้ายเย้ เอาครับทุกท่านตอนนี้เป็นตกแล้วครับ ยินดีต้อนรับสู่น้ำตกฮิมาลัยของเรา น้ำไปเรื่อยครับ นี่ก็เป็นการทดสอบโปรแกรมแฟบอีกครั้งหนึ่งของผมนะครับ ขอทุกท่าน มีอะไรก็ติชมได้เลยครับ มี sound effect ประกอบด้วยอันนี้ sound สดนะครับเพราะว่า ไหนก็มาละนะขอบคุณท่านที่ทุกท่านที่ชมนะครับน้ำเย สู้ต่อไปมนุษย์โลก